สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Boss Gamer นะครับกับเกม Car Parking วันนี้ผมจะมาอธิบายเอ่อการจูนเกียร์ กับของรถนะครับผม โอเค แล้วก่อนที่เราจะจูนเกียร์กันเนี่ย เราต้องรู้อย่างหนึ่งนะ ว่าเอ้ยไม่ได้อย่างหนึ่งดิเราต้องรู้ถึงสี่อย่างนะครับผมว่ารถคันนี้ มันจะต้องจูนเกียร์ยังไง อย่างแรกที่เราต้องรู้ชนิดของรถนะครับผม ทุกๆคันนี่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะแยกอยู่ที่ sport car supercar hypercar รถธรรมดานะครับผม อันนี้รถวินิโอนี่อยู่ใน hypercar โอเคผมรู้หนึ่งรู้หนึ่งอย่างแล้ว คราวนี้ ต่อไปก็จะเป็นรอบเกียร์ คันนี้มันเปลี่ยนเกียร์ที่เท่าไหร่ อ่า ตอนนี้ผมรู้ว่าไอ้คันนี้มันเปลี่ยนเกียร์ที่เจ็ดโอเคผมรู้แล้ว คราวนี้รถต่อไปอย่างที่สามคือมันออกตัวเร็วหรือออกตัวช้า คันนี้มันอยู่ออกที่ออกตัวประมาณ ก็ ออกตัวปันไม่ประมาณการดิออกตัวเร็วนะ เพราะว่าเป็นรถรุ่น Lamborghini ออกตัวแบบพุ่งอยู่แล้ว ต่อไปอย่างที่สี่เครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์นี่สำคัญที่สุดนะครับในการจูนเกียร์ ยิ่งเรามีเครื่องยนต์แรงเท่าไหร่เราต้องยิ่งจูนเกียร์ให้ต่ำลงเท่านั้น อันนี้ผมบอกเป็นแบบสรุปสูตรนะ ยิ่งเครื่องยนต์ไม่ค่อยแรงพยายามปรับให้สูงๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดู วิธีการจูนเกียร์ยังไงถูกต้องก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนิดหน่อย คนดูคลิป เยอะๆเนี่ยช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับผมให้ผมมีไอเดียขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีอะไรผิดพลาดอยากให้ทำอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์กันมานะครับผมอันไหนที่ผมทำได้เดี๋ยวผมจะทำให้โอเค เรากลับมาที่จูน โอ้ย ผมพูดจนไม่หยุดน้ำลายไหลแล้วไม่ใช่แล้วก็โอเค เอช พี เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าแล้วก็แปดร้อยห้าสิบ เอ็น เอ็ม อันนี้คือจะอธิบายอย่างแรกคือเราต้องรู้เครื่องยนต์ผมไม่ได้ใส่เครื่องยนต์เกียร์ผมรีเซ็ตหมดเพื่อให้เห็นชัดๆนะ อย่างแรก final final นี่จะเกี่ยวกับการคันเร่งนะครับผมยิ่งเราปรับต่ำนะผมไม่อยากปรับนะกว่าจะปรับห้านี่ยากมากยิ่งปรับต่ำทางซ้ายพวกเลขหนึ่งเลขสอง final ด้านบนนะครับไอ้ลูกกลมๆนี่เห็นนะ final นะครับผม เอ่อ เอ เอฟ ไอ เอ็น เอ แอล นะครับผมยิ่งปรับต่ำเลขหนึ่งเลขสองนี่คือเหมือนเป็นการแตะแรงๆครับยิ่งเราปรับสูงเหมือนเราไปเหยียบคันเร่งแรงๆยิ่งปรับต่ำเหยียบคันเร่งเบาๆ คือการที่เราจะปรับ final นี่เราต้องรู้ชนิดของเครื่องยนต์ที่เรามีเรามีเครื่องยนต์ชนิดแบบสี่แสนแรงอ่ะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย เอช พี อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เราก็จะต้องปรับเครื่องยนต์ให้เบาลง final นะปรับให้เบาลงเพื่อให้เวลาเหยียบคันเร่งอ่ะรถมันไม่แรงเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองทดสอบก่อนเดี๋ยวผมจะทดสอบให้เห็นว่าเครื่องยนต์เนี่ย สัมพันธ์กับ final ยังไงอย่างแรกนี่ผมยังไม่แต่งอะไรนะเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะเป็น ยังไงเครื่องยนต์ธรรมดาครับผมกด stop ก่อนโอเคครับ อ่ะก็จะเห็นนะว่ารถเนี่ยมันก็มีความแรงปานกลางนะครับผมเกียร์ไหม ความเร่งเอ่อความแรงของเครื่องนี่รับการแตะ มันแบบเอ่อพอดีกับการคันเร่งที่เราต้องการปรับใน final ไปนะครับผมอ่ะอันนี้เห็นแล้วนะนี่คือไม่มีอะไรมากอุ๊ยชน เฉยเลยก็เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวอีกอันนึงเราจะไปปรับ เป็น สามจุดยี่สิบสาม นะครับผมที่ผมใส่เครื่องสี่แสนผมปรับเอาอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปลองปรับ สามจุดยี่สิบสาม ก่อน ครับเราก็จะมาลองปรับเป็น สามจุดยี่สิบสาม นะอ่ะ สามจุดยี่สิบสาม นะครับผมอ่ะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณนี้ก็ได้อ่ะนี่คือระดับการแต่งของรถ hypercar นะครับอ่ะเรากดประมาณนี้ไปดูในเอ่อใน City นั่นแหละโอเคเห็นนะครับว่าเครื่องยนต์ผมจะไม่เปลี่ยนอะไรนะก็จะมาดูว่าเป็นยังไงโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ปรับเป็น สามจุดยี่สิบสาม นี่จะเห็นนะครับผมว่ารถมันจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะออกตัวประมาณ เห็นไหมมันจะแบบกระตุกนิดนึงครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์มันเบาอยู่แล้วแล้วมาเจอกับ การแบบเอ่อ final ผมถือว่าเป็นการเร่งแล้วกันเป็นการเร่งเบาๆอยู่แล้วมันทำให้นะการซิ่งมันจะช้านะครับผม เนี่ยเดี๋ยวนี้รอบมัน เจ็ดจุดห้า นะอ่ะผมรับเป็น เจ็ดจุดห้า แล้วกัน นะครับอันนี้มันเป็นอยู่ในรถหมวดหมู่ออกตัวเร็วเนาะโอเคคราวนี้เข้าใจหรือยังครับว่าเอ่อ final มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างอีกนิดนึงมาให้สมมติอันนี้ผมปรับเป็น สามจุดยี่สิบสาม ยี่ประมาณ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่เครื่อง สี่แสน ดู คราวนี้ผมมาแต่งเครื่องนะใส่ สี่แสน อ่ะใส่เครื่อง สี่แสน แล้วใส่เทอร์โบ ล้อใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใส่หมดนะครับผม เราเราก็มาดูกันว่าโอเคว่าไอ้นะ ว่ารถเนี่ยมันจะเป็นยังไงเมื่อกี้ผม จะลืมบทนะเกือบพูดผิดไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราไป city กันต่อ โอเคนะครับก็นี่ผมใส่เอ่อพวกเครื่องอะไรพวกนี้หมดแล้วใช่ไหมอ่ะนี่คือผมปรับ สามจุดยี่สิบสาม ก็คือแต่เอ้ยหรือเป็นการเร่งเครื่องแบบต่ำๆนะครับผมแต่เครื่องยนต์มันแรงดังนั้นเวลาผมออกตัวไหม มันเลยพอดีกับการ มันเลยพอดีกันนะครับผมแหลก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  มันเลยพอดีเอ้ยอย่าชนนะอย่าชนนะอืมมันเลยพอดีกันนะครับผม การออกตัวเนี่ยมันระดับกลางๆ ไม่มีอะไร น้อยมากเกินไปไม่มีมากเกินไปนะครับผมระดับกลางๆเนาะ โอเค อ่ะผมจะสรุปสั้นๆนะครับผมคือยิ่งเครื่องยนต์แรงเนี่ยการที่เราแตะความคันเร่งอ่ะต้องยิ่งเบาตามเพื่อให้การเร่งอ่ะอย่างเช่น โอเคผมคุณปรับแรงสุดอ่ะปรับแรงสุดแล้วเหยียบเร่งแรงสุดเนี่ย ความเร็วออกตัวนี่คือมันจะ ตีไปตันเลยก็ไม่รู้ว่าออกตัวเนี่ยมันจะแรงประมาณไหนแบบแรงเกินไปล้อฟรีออกตัวช้าแน่นอนครับถ้าปรับต่ำไปมันก็จะอารมณ์แบบเริ่มจากศูนย์ไปหนึ่งร้อยเลยไม่ได้ออกเป็นไม่ได้ออกตัวเป็นแบบหนึ่งร้อยสิบห้าอะไรอย่างนี้มันอาจจะออกตัวแบบ อ่าสมมติอ่าสมมติเราปรับรอบมาเยอะไหม ไหมอะไรประมาณนี้นี่คือสมมติว่าถ้าปรับต่ำเกินไปแล้วเครื่องยนต์มันไปไม่ถึง เครื่องยนต์พวกสี่แสนก็มันจะไหม อ่าแม้ขนาดเกียร์สองนี่คือสมมุติว่าผมปรับ เกียร์ต่ำระดับสองอะไรอย่างนี้อ่านะครับว่า final กับเครื่องยนต์มันสัมพันธ์กันมากถ้ายิ่งเครื่องยนต์ยิ่งไม่ดีควรปรับสูงๆไว้ แต่ถ้าเครื่องยนต์แรงๆควรปรับต่ำๆไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้รถหรือล้อมันฟรีเกิน โอเคนะครับอันนี้ผมอธิบายเรื่อง final นะครับผมเดี๋ยวอธิบายเรื่องเกียร์พวกเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง นะครับผมก็ได้เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเกียร์ไปแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมไม่ให้ดูนะครับผมว่าเป็นไง อันนี้จริงแล้วผมทำอีกรอบนึงนะ เมื่อกี้ตัวอัดมันหายไป ก็เลยต้องเริ่มใหม่นะครับผม โอ้โหรอยยางเต็มพื้นเลยเนี่ย เดี๋ยวถอยหลังแป๊บนึงนะครับผมได้เห็นว่าเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นว่าสุดที่เท่าไหร่นะครับ คือยิ่งไปสุดสุดตรงนู้นแรงเท่าไหร่นี่คือทำความเร็วได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม อ่าผมกดสีเขียวนะ สาม สอง หนึ่ง อันนี้ไปแล้วครับเกียร์หนึ่ง อ่าเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ หยุดที่สามร้อยเก้าสิบกว่าๆนะครับผม ถ้าเล่นแบบ manual ผมคิดว่าไปถึงสี่ร้อยนี่คือสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ อ่า อันนี้จะผมต้องไปปรับอีกนิดนึงไอ้ตรง final นี่ผมคิดว่าต้องให้ final มันแตะแรงกว่านี้นิดนึงเพื่อให้รถมันดีขึ้น อ่าเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะไป reset เกียร์นะว่าถ้าไม่แต่งแล้วมันจะเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราไป stop โอเค ผมก็มาดูเกียร์แล้วนะ โอเค ผมไปที่ reset เกียร์ก่อน อันนี้คือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด หนึ่งจุดสามสาม นี่คือเป็นระยะที่ผมทำไว้นะ อ่ะ ผมกดเป็น สองจุดหกหก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง จะเห็นว่าตอนออกตัวนี่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราปรับงี้แล้วกด reset แล้วจะออกตัวประมาณไหน ไปดูกัน โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็แต่งมาแบบ เอ่อ เป็นไม่ได้แต่งอะไร ไม่เรียกว่าเรียกว่าแต่งนี่ผมเรียกว่ากด reset มากกว่านะครับผม เดี๋ยวผมกดเบรกนิดนึง อ่า เดี๋ยวผมจะออกตัวนะ สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมครับ มันจะออกตัวแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ประมาณนี้นะครับผม ดังนั้นสุด เดี๋ยวมันดูกันว่าถ้าสุดตรงนู้นแล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ สองร้อยเก้าสิบสี่ เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถึงจะสุด ไอผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ไอการที่ความเร็วสูงสุดในปลายทางกับความเร็วเริ่มต้นนี่มีผลกันอยู่นะครับผม เรื่องการออกตัวยิ่งออกตัวเร็วยิ่งดีนะครับผม แต่ออกตัวเร็วของผมหมายถึงว่ามันต้องหนึบมันต้องไม่ฟรีนะครับผม ความเร็วปลายทางนี่คือมันก็อาจจะเท่ากันนะครับ แต่ว่าเรื่องระยะเวลาในการทำความทำเวลาในการระยะ สี่ร้อย เมตรเนี่ย มันจะต่างกันนิดนึงครับ เพราะว่าอย่างเช่น อันนี้มันออกตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหม ดังนั้นการออกตัวของมันเนี่ย มันจะช้า มันจะช้ากว่าตรง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จึงเข้าเส้นชัยก่อนนะครับผม แต่ความเร็วนี่จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผมอธิบายเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่แล้วนะ แล้วก็ต่อไปเกียร์ห้า ไอเกียร์ห้า เกียร์หก เกียร์เจ็ด นี่คือเป็นเกียร์ลากนะครับผม เหมาะสำหรับระยะไกลนะครับผม แต่ผมไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า เพราะว่าเกียร์หนึ่งผมพยายามจะปรับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ ถ้าปรับระยะไกลจริง สามกิโลเมตรผมเอาที่เกียร์ห้า เกียร์เดียวนะครับผม ผมจะดันเกียร์ห้าให้ไกลขึ้นนิดนึง ก็ปาไปแล้ว สี่ร้อย กิโล เพราะถ้าแข่ง สามกิโลจริงๆ การที่เราปรับไกลมากๆ ยิ่งแรงขึ้นอ่ะ มันยิ่งทำให้รถส่ายใช่ไหม ดังนั้นเกียร์ห้า เกียร์หก เกียร์เจ็ด นี่คือไม่ต้องไปสนใจอะไรบ้างครับผม เอาเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ต้นๆเนี่ยให้ดีที่สุดก่อน โอเค โอเคนะครับผมก็ทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นการจูนเกียร์นะครับผมคือเอาหลักๆนะครับผมก่อนที่จูนอะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องดูที่เครื่องยนต์นะครับผมดูที่ชนิดของรถนะแค่นั้นแหละคุณก็เข้าใจแล้วว่าคุณต้องปรับอะไรปรับอะไรเล่นๆเดี๋ยวคุณก็เข้าใจเองแหละ final ก็ง่ายๆเลยตัวคันเร่งยิ่งรถยิ่งเครื่องมันแรงเกินไปก็ยิ่งต้องปรับให้มันประมาณปานกลางส่วน final นี่คือก็เหมือนเดิมครับยิ่งเครื่องยนต์แรงยิ่งต้องปรับต่ำนะครับผมเพื่อให้รอบเครื่องนี่มัน run ฟรีแล้วก็อย่าปรับรถอะไรแรงเกินไปไม่งั้นล้อได้ล้อฟรีทั้งทางแน่ อันนี้คือการสอนจูนเกียร์แบบสำหรับรถไม่บั๊กนะครับผมถ้ารถบั๊กนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องปรับยังไงเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปช่องผมด้วยมีอะไรผิดพลาดหรืออยากบอกให้ทำอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม แล้วก็คลิปนี้อาจจะไม่มีแบบโมเมนต์แบบเท่ๆที่ผมทำกับในหลายๆคลิปที่ผมสอนแต่งแต่ละคันเนาะเพราะว่าอันนี้ถือเป็นการอธิบายเพิ่มเติมเป็นคลิปพิเศษนะครับผม ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็บอกได้นะครับผมผมจะได้เออ มา บอก ดูไว้ก่อนว่างงตรงไหนเราจะได้ไปทำในคลิปหน้านะครับ